สวัสดีทุกคนผมผม kyoyakunch จะมาเล่น Minecraft ใน mod mod อะไรวะ
mod เอาชีวิตรอดที่โคตรสมจริงยังไงล่ะโอ้โหแค่นี้ก็ไม่อยู่
เอ้ยมาดูดิดูดิแค่ดูบล็อกก็ดูเลยว่าแบบ
โอ้โหใช่โคตรสมจริงมันไงแบบสมจริงคมบาดตาบาดตาขาดเลย
แต่ แต่กูแต่กูว่ามันไม่เหมือนเดิมอย่างหนึ่งนะเว้ย
ทำไม
มันก็ยังเหลี่ยมเหมือนเดิมอะ
ไม่เหลี่ยมไหนเหลี่ยมตรงไหน
หัวมึงเหลี่ยม
ไอ้นี่เด็กเกี่ยวอะไรกูหมายถึงไอ้ texture นี่สิเฮ้ย
อ่าเอาเอาโอเค
ใช่แล้วครับวันนี้เราก็จะเอาชีวิตรอดที่โคตรสมจริงหนึ่งวันกันนั่นเองซึ่งแค่หนึ่งวันนะอืมหนึ่งวันก็คือจบไปแล้วทุกคนบอกไปก่อนนะไม่มีต่อนะ
หนึ่งวัน ใช่
นั่นแหละซึ่งมันจะมีหิวน้ำแล้วก็ปวดเยี่ยวแล้วก็มีสวดอึนี่ไม่แน่ใจนะครับเห็นไหมขวาล่าง
เยี่ยเยี่ยเยี่ยแบบเยี่ยเยี่ย
มีหัวใจเต้นด้วยไหมขวาล่าง
หัวใจเต้นแรง
แต่ว่าเวลาอยู่ข้างๆเตือนใจเขาจะเต้นเร็วตลอดเลยแต่ว่าตอนนี้คือผมอยู่ใกล้บอยแล้วดิหัวใจแบบเต้นช้ามากเลยแสดงว่าผมไม่ได้แบบคิดอะไรกับบอยก็หัวใจแบบเต้นไม่เร็วมาก
หัวใจกูนิ่งเลยไม่คิดอะไรมึงเลย
โอเคมางั้นเราไปเริ่มตัดไม้ดีกว่ามาเตยก็เราจะสร้างบ้านไหนเพราะมันโคตรสมจริงอ่ะโอ้โห
เฮ้ยดูปลาหมึกดิดูปลาหมึก
ตาโง่ๆเหมือนมึงเลยไหนตัดไม้
นานนานอยู่นะ
เออนานไงจริงไงโอ้โหคนบ้าเดี๋ยวเอามือตัดไม้ล่ะ
เออว่ะมันไม่เห็นสมจริงเลยอ๋อปิดคลิปป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากับทุกคนได้แล้วล้มแล้วหู
เอ้ย อุ้ย
มีอะไรหรอบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะโหอันนี้เป็นไข่มีรังนกด้วยอันนี้ไข่นกโอเคแล้วไม้อ่ะ
เอา เอาเก็บไม้อะเอาอยู่นี่
เฮ้ย ขอไม้ด้วย
ได้แค่แปดได้แค่แปดอันเองเหรอวะ
แปดอันเองเหรอมาเรามาคาโต๊ะคากันดีกว่าซึ่งทุกคนดูดิโต๊ะคาโคตรแบบโอ้โห แบบเป็นคมบาดตามากเลย
ทำไมกูไม่เห็นแตกต่างเลยแล้วอ๋อกูไม่ได้ใส่รีซอส
ไอ้ไอ้นี่นี่โอเคเดี๋ยวครับขวานไม้ให้ปึ๊บอ่ะตัวเองขวานไม้เขาให้ตัวเอง
อุ้ยเตงขอบคุณนะ
ขอวันแรกขอแบบเอาให้บ้านให้ได้ก่อนไปดูดิแก่แบบโอ้โหสมจริงมากอะบอยแล้วดูไก่
สมจริงไม่เห็นสมจริงเลย
ฆ่าเลย มาฆ่าแกะเลยจะหนีไปไหนเออไหนเอ้ยเออนี่ไงได้ขนแกะกับเนื้อแกะไปแล้วอ่ะอ่ะอันนี้ coconut เหรอใช่ป่ะโอ๊กวออ๋อ
มาไว้ปลูกไว้ปลูก
เอาไปปลูกกูด้วยนั่นไอเขาเรียกว่าไงนะเกาลัดเอาไปกินไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เกาลัดแหม
เฮ้ย ต้นนี้มีแอปเปิลด้วยอ่ะ
คนละเกาเกาลัดกันนี่มันคนอันเลยตี
เออก็ใช่ไงคนละอันเฮ้ยเฮ้ยขุดแอปเปิลกินได้อย่างงี้เลยเหรอ บอย
ไหน
มันขุดแอปเปิลกินได้อย่างงี้เลยจากต้นเนี่ยโห
เฮ้ย work
สมจริงมากโอเค
โอเค สวยงาม
แต่ผมว่าขวานไม้มันกากไปแล้วว่ะแล้วแล้วกูเพิ่ง craft มาเนี่ยเฮ้ยมีนกลงมานี่ไงซึ่งบนต้นไม้เนี่ยมันจะมีรังนกเลยนะไม่ตายไม่ตายโอเคบอยมึงตัดไม้ไปเดี๋ยวกูไปตัดหินก่อนเฮ้ยขุดหินก่อนมาครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะสอนกินน้ำนะซึ่งวิธีการกินน้ำเนี่ยเราต้องเอาหน้าเข้าไปแบบจุ่มน้ำไปเลยนะแล้วก็กดคลิกซ้ายปึ๊บ
อ้าวเหรอ กูอยากรู้มันมันจะทับกูตายเปล่า เอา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 
อ่ะกินดิอ่ะเนี่ยกินแล้วซึ่งเราห้ามกินน้ำเยอะเกินไปทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบเจ็บนะทุกคนโอเค
กูตาย
อันนี้เอ้าต้นต้นไม้ทับตายโอ้โหตายแล้วกู
กูไม่อยากลองเว้ยกูอยากรู้มันทับตายแล้วเปล่ากูก็เลยเอาหน้าไปรับเว้ย
แล้วมึงจะอยากรู้ทำไมอะไรนี่เดี๋ยว โอ้โหกูจะเรียกมันโง่ดิปะเนี่ยอ่ะเก็บหินโอเคได้หินแล้ว
เขาไม่ได้เรียกว่าโง่ครับคุณมีแต่
โง่
ล่วง
พี่ในชีวิตจริงมันก็โดนต้นไม้มันก็ต้องตายออกมาโอ้โหแค่นี้คิดไม่ได้สมองไม่มีฮะ
กูแค่เช็คความสมจริงเฉย
พี่บอยโคตรโง่ครับทุกคนถ้ากูลงไปกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยบอยกู
มันมีไข่ไก่ที่เป็นนี่ด้วยเป็นแบบ
บอย อันนั้น copper หรือเหล็กวะน่าจะ
lucky block ด้วย
copper ทุกคนไหน อ่ะเก็บเอาอยู่ไหนวะเนี่ยมันขุดแล้วแบบมันจะเก็บยากนะทุกคนเนี่ยอันนี้คืออะไร
เมื่อกี้กูสงสัยเมื่อกี้นี้ต้นไม้ไม่ได้ทับแค่กูตัวไม่ได้ไม่ได้ทับแค่กูคนเดียว
แร่เหล็ก โอ้ กูเจอแร่เหล็กแล้วคืนแรกเหมือนเตรียมไว้อีกแล้วอะแต่กูบอกไว้ก่อนนะกูไม่ได้เตรียมนะ
อ้าวกูตรงนี้ก็มีนะที
หรอเหล็กเหรอ
แร่เหล็กอย่างเยอะเออ
เออเฮ้ยเหล็กมันเยอะจังมาหาง่ายมากเลยอะ แต่กูขุดแล้วมันหายไปไหนวะเออนี่ไงได้มาแล้วสี่อันมีสี่อันเองเหรอโอ้คือถ้าเราแบบอย่างเงี้ยดีแบบใส่ใส่มอดที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยคือแบบมันจะดูแร่ยากนึงนะทุกคนแบบแบบไม่เรียบอ่ะเอออ่ะขุดโคตรยากเลย
โอ้โอ้ ไม่เรียบนี่เป็นไง
ก็แบบนูนๆอย่างเงี้ยที่เราใช้อยู่ที่เล่นอยู่นี่ไงไปมึงทำหน้าที่ตัดไม้ไป
ให้กูให้กูไปตัดไม้ใช่ไหม
อ่ะตัดไม้แหละเดี๋ยวกู craft pickaxe เหล็กรอเอ้ยเดี๋ยว craft ขวานเหล็กรออ่ะเผาเอาเลยเผาดีเออเผาไม้ไปเลยกูรวยนั่นไงรังนกเห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่ผมบอกมันมีรังนกอยู่ข้างบนแต่ไม่รู้ว่ารังนกมันทำอะไรได้นะซึ่งถ้าถ้าทุกคนอยากเก็บเร็วๆนะผมว่าเราต้องแบบขุดปุ๊บแล้วแบบเก็บปั๊บเลยมันจะได้เข้าตัวเร็วคือแบบมึงทำมึงทำแบบ mod มาแบบให้มันสมจริงแต่แบบกูมึงเก็บยากมากแล้วจริง <laughs> กูจะบ้าตาย
ก็ต้องมือแบบเอามือไปเอามือไปคลิกขวาใส่ไง
ใช่มันต้องพยายามคลิกขวาอย่างนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมันก็เก็บมา อ่ะได้ขวานเหล็กมาแล้วแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ่ะมันคือไข่อะไรไม่รู้ทุกคนอ่ะทิ้งไปแล้วกันเฮ้ย creeper โอ้โห
มันเกิดแล้วเหรอวะเพิ่งจะ
โอ้โห
ห้าโมงห้าโมงเกิดแล้วเหรอ
ก็ที่แถวนี้มันมืดมั้งไม่รู้ดิไหนขวานเหล็กตัดเร็วไหม
เฮ้ยโลกจริงมันมี creeper ด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วไม่สมไม่สมจริงแล้ว
เอ่อ ถามว่าตัดเร็วไหมก็เร็วอยู่นะซึ่งบ้านโอ้โหมืดแล้วว่ะเฮ้ยบอลเราต้องเราต้องรีบสร้างบ้านเร็วเร็วโอ้โห
เอ้ยฝนตกอีกอ๋อ
โอ้โหฝนตกอีกกู <laughs> ชีวิตทอดไปนี่ดอกไปแล้วมึงถือก็สว่างแล้วนะสร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
เอาเอาเข้าบ้านเล็กๆพอเราไม่อยาก
เอาสวยๆไม่สวยไปสร้างใหม่
ช่างใหญ่
<laughs> ผีลืมคราฟดาบเลยไอ้ผีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคราฟดาบก่อนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไอ้ ไอ้ผีโอ้โหผีเขาไม่สมจริงอะไรฮะอะไรมึงฮะเออ ไหนบ้านมันโอ้โหอันนี้ไม้อะไรไม้โอ๊กเหรอ
ไม้ขาว
อ๋อไม้ขาวแล้วมึงไม่โอ้ทำไมมึงไม่บอยแมงมุมโคตรน่ากลัวดูดิโอ้โห มึงเห็นไหมเนี่ย
มันแบบมันไปปรับตัวอื่นแต่มันไม่มันไม่มันไม่ปรับอันนี้
โอ้โห โอ้แมงมุมน่ากลัวมากอ่ะเก็บแยงมุมเอามาทำอะไรวะเอาปักหน้าไอ้บอยบอยข้างหลังผี
มันไม่ปรับพวกซอมบี้ creeper มึงคิด จัดการมันที่รักเฮ้ยเสียงเสียงดาบด้วย
เออมีเสียงดาบด้วยไงบ้านมันก็เล็กเกิน <laughs> ไอ้นี่นี่
ร่องเลขกูยังไม่สร้างเสร็จไหม
ดูดิบ้านมันจี๊ดเดียวทุกคนโอ้โหอ่ะตรงนี้ก็วางไม้นะทุกคนนี่ขุดไปเลยแล้วก็ไม้กูอยู่ไหนเนี่ย แล้วมันทำไมกูต้องมาทำไม้ขาวมันวางแล้วกูไม่เข้าใจไม้ดีมีไม่ชอบเอาไม้ขาวให้มันยากๆนะเดี๋ยวจะตีมือมึงให้เลยเนี่ยไม่น่ามันสร้างบ้านเลยฮะ
กูขุดแล้วมึงบ่นอะไรวะ
<laughs> ไอ้นี่นี่โอเคเรียบร้อยโอ้โหดูดินเราต้องขุดดินล็อกข้างนอกด้วยมันจะได้สวยอ่ะไหนดูข้างในซิโอเคยัง
โอ้ยร้อน
ยังไม่โอเคมันมันมาจากไหนวะไอ้นี่เนี่ยอ่ะอ๋อต้องขุดตรงนี้โอเค ปึ๊บอ่ะแล้วก็วางใหม่ โอเคสวยงาม
กูไม่ได้กูไม่ได้บอกบางครั้งบ้านเราเวลาขาดของเราก็ต้องต่อเติมด้วยไม้ที่มันสีแตกต่าง
โอ้โหเดี๋ยวแม่กูบอกแล้วมันใจไม้ขาวเลยเห็นไหมโอ้โหเพิ่งด่าไปแบบแต่อยากได้เตียงอ่ะเออตอนที่เราเริ่มเกมมาแบบขนแกะเต็มเลยเราไม่ตัดขนแกะวะกูค้าบันไกก่อนโอเคด้านไกมาแล้ว
โอ้ยกูลืมกูแม่งอาบาไปแปรรูปหมดเลยกูแม่งเอ้ย
อ้าวไอ้ที่นี่อ่ะเดี๋ยวผมวางเตาเผาอ่ะเดี๋ยวผมวางโต๊ะคราฟก่อน <laughs> ไอ้นี่
เตาเผา มึงได้ มึงได้ฆ่าแกะไหม
อ่ะยังไม่ได้ฆ่าเลยผีตัวเล็กมาโอ้โห
แล้วเราจะทำเตียงยังไง
เดี๋ยวผมไปหาแกะก่อนอยู่นี่ตัวเองเดี๋ยวเขาไปหาแกะก่อนเดี๋ยวเขาเผาเนื้อแกะย่างไปให้เรามาตัดขนแกะกันดีกว่าไหนดูซิว่าถ้าตัดเราจะเป็นยังไงดูนะ โอ้โห ตัดแล้วโคตรสวยแล้วจริงแกะมันแบบมันล้นไปเลยอ่ะ <laughs> ว้ายโอ้โห
ล้น
creeper ระเบิดข้างหลังกูชิบหายแล้ว creeper creeper กูไม่เคยโดน creeper ระเบิดข้างหลังมาก่อนเลยอะแต่เอาจริงเราฆ่าแกะได้ก็ได้นะหรือว่าเก็บไปเลี้ยงดีวะข้าวไม่มีโอ้ยจะกูจะตายกูจะตาย
อ๋อ
ทำไมคืนแรกมันยากอย่างวะเนี่ยเออ
หัวใจกูแม่งเต้นรัวร้อยยี่สิบหกอ๋อ shit
ทำไมเต้นเร็วอ่ะ โอ้โหหิวน้ำหิวน้ำชิบหายแล้วกินน้ำกินน้ำโอ้ย
ฮะ
กินน้ำโอเค
มะนาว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 
โอ้กินน้ำแล้วกินน้ำแล้วมาตัดปึ๊บอ่าเก็บโอเคได้แล้วมาแล้วฆ่าน้องหมูอือหมูตัวใหญ่ชิบหายเลยตัวใหญ่เหมือนในบอยเลยแล้วก็แกะเออเอาเนื้อมา
มึงกลับบ้านยัง
<laughs> ทำไม
กูจะเอาเตียงมานอนเลยแล้ว
แป๊บนึงสิกูขอขาหมูเอาอาหารกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไอ้โอ้โห ตรงนี้มีถ้ำโอ้โหเกือบตกถ้ำแล้วไหมล่ะไอ้จะตายจะตายโอ้ยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วโอ้โหดูบ้านมันมึงวางประตูอะไรอย่างงี้ไม่เอาวางไปด้านนอกไม่เอาวางใหม่มาครับเตียงกันดีกว่าเราจะได้นอนด้วยกันเขินแล้วอ้าว
ทำไมประตูวางแล้วเป็นอย่างงี้วะ
บอยมันเอาขนแกะสีอื่นมาครับมันครับเตียงไม่ได้อ่ะทำไมกูถือเตียงแล้วมันสว่างวะเดี๋ยวก่อน เตียงสีขาวถือแล้วมันสว่างมึงเห็นไหมเนี่ยดูดิ ฮะเห็นไหม
ไม่นะ
กูถือแล้วมันสว่างแจ้เนี่ยอ่ะวาง
มึงทำไมทำไมกูวางแล้ว
โอเคกูนอนแล้ว <laughs> กูนอนแล้ว
กูวางแล้วมันเป็นกูวางแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว ไหน ไหนกูวางเองโอ้โหคนวางก็โง่อย่างบอยเนี่ยก็แค่เนี้ยมึงวางโง่เองเดี๋ยว <laughs> โอ้โหนี่นักไมค์ครับนัก พี วี พี ตายแล้วกูวางประตูยังไม่เป็นเลยโอ้ยกูละเครียด <laughs> เดี๋ยวตัดขนแกะตรงนี้ก็ได้แล้วกูขอสองอันนะไม่ใช่เอาอันเดียวมานะ
สมจริงไงสมจริงเกิน
เออสามอันขอบคุณกลบไปเดี๋ยวเขาไปคราฟเตียงให้มามานอนก่อนอ่ะตัวเองรีบนอนเร็วนอนนอนนอนมาดูซิเราจะตื่นกี่โมงกันทุกคนตื่นแล้วโอ้โหนอนไปชั่วโมงเดียว
เออเราตื่นเช้าเราตื่นเช้ามา
ใช่แต่บ้านเรายังไม่เสร็จเลยเนี่ยเราต้องตกแต่งให้เสร็จไปไปหาทรายมา นั่นไงทรายไปขุดมามาแล้วก็คราฟกล่องทุกคนผมอยากรู้ว่าตอนเปิดกล่องจะเป็นยังไง
เอ้เราต้องเปลี่ยนชื่อคลิปไหมเอาชีวิตรอดภายในสองวัน
อ่ะ ปึ๊บ <laughs> โอ้โหวันเดียวพอ
โอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
อ่ะ บอยอาหารอยู่ในเตาเผานะมาเอาด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปขุดทรายก่อนนะทุกคนแป๊บนึงต้องได้กระจกไม่ได้กระจกกูไม่จบเอาดิ <laughs> โอ้โห
งั้นเดี๋ยวกูสร้างละเนี่ยกูสร้างหลังคาพีระมิดแล้ว
โอ้ยจมดิน มีเสียงน้ำไหลทุกคนจืดอ่ะโอเคเผาต้องทำหลังคาได้ไหมเนี่ยจะได้จบ
ปังปังปัง บ้านบางบ้านอะ modern อะไม่ต้องสร้างหลังคาหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีหลังคาด้วยเอางี้ดีกว่า
งั้นก็มึงสร้างคนเดียว
<laughs> ซึ่งกระจกมันไม่ทำ texture สมจริงวะโอ้โห กระจกโคตรกากเลยกู
อย่างมึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยมันตัดไม้ก่อนเราจะได้ทำหลังคาทุกคนซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราไม่ขุดใต้โคนดินมันไปเลยล่ะบอกไว้ก่อนนะว่าใต้ดินมันเนี่ยมันก็เป็นแบบรากต้นไม้ไหมทุกคนซึ่งมันก็ขุดนานเหมือนกันเห็นไหมดูดิ เผื่อทุกคนแบบงุนงิดว่าทำไมเราไม่ขุดตรงดินมันจะได้ล้มๆไปเลยเห็นไหมดูดิขุดโคตรนานอ่ะ เพราะฉะนั้นขุดแค่ตัดแค่ต้นมันก็พอแล้วเนี่ยเออเพราะรากมันตัดนานมากกูกูก็อยากลองเหมือนกันนะว่าต้นไม้ทับตายแล้วเป็นยังไง
กูว่ากูร้องไห้ละ
<laughs> น่าจะมีเสียงปุ๊บไปจะไป
แบบพุบภาพตัดเอากูตาย
<laughs> อ้าวบอยเออลืมเอาลืมเลยขวาล่างเรามีเยี่ยวเห็นไหมเราลืมเยี่ยวเลยอ่ะ
กูเยี่ยวเยี่ยวหมดแล้วมึงอะ
ทุกคนดูขวาล่างนะเห็นไหมที่เป็นสีเหลืองหยดน้ำอ่ะเดี๋ยวผมกดตัว พี ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมลดแล้วผม
เอาเยี่ยวอะไรใส่กูโอ้สกปรก
ผมจีใส่หน้าไอ้บอย
ปกว่าโอ้
แหมสะอาดตายแล้วมึงอะฮะอ่ะเดี๋ยวผมคาบไว้นี่ก่อนหลังคาก่อนมามาทำหลังคากันประมาณนี้หลังคาแล้วก็หลังคาต้องไม่เหมือนใครเป็นไงหลังคาโคตรเท่อ้าววางผิดโอ้โหกูวางผิดแล้วกูเก็บบล็อกคืนไม่ได้ด้วย เอ
What the fuck
อนี่แหละโคตรสวยมาแล้วก็วางตรงนี้ปึ๊บซ้ายแล้วก็ขวาเออโหสวยว่ะเฮ้ยสวยจริงเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่รู้จะตกแต่งอะไรดิอ่ะถ้าเราถ้าเราวางไม้ตรงนี้ล่ะเออไม่โอเคว่ะเหมือนเดิมมาแหละปึ๊บแล้วก็อย่างนี้อ่ะมันใช้ไม้เปลืองไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหโคตรเปลืองเลยกูจะจบไหมเนี่ย
แล้วมึงไม่ใช่บล็อกธรรมดาแล้วโอ้
<laughs> เออใช้บล็อกธรรมดาปิดก็ได้กูรู้แล้วเอาสลับมาครับมาทำอะไรเอามาทำเป็นขึ้นบันไดนี่ไง <laughs> เนี่ยบันไดเนี่ยบอย อ่ะแล้วก็ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันปิดเป็นไม้ธรรมดาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขุดออกก่อนแล้วคุณพี่มือวางแค่นั้นนอนเหรอครับมันจะวางนั่นทำไมโอ้มันเปลืองโอ้โหโง่อีกแล้ว
ไม้กูเยอะมึงมาอะไรกูเป็นคนตัดไม้มึงยุ่งอะไรกับกู
ต้นไม้กูก็เยอะ อันนี้ไอ้ตกโอ้ตกเอ้าออกมาทำทางขึ้นมาอยู่กูตกใจหมดเออวางงั้นแหละมาปิดปิดเออข้างหน้าก็ตกแต่งไงดีล่ะอ่ะอย่างนี้แล้วกัน นี่เออโอ้โหบ้านก็สวยสวยจริงกูหิวน้ำแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยหิวน้ำหิวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้หิวน้ำไปกินน้ำก่อนกูจะตายแล้วเฮ้ยไปกินน้ำโอ้ยโอเคโอเคโอ้ยรอดแล้วอ้ากูตายอ่ะกูหิวน้ำตายของตกอ่ะ โอเคทุกคนบ้านเราเสร็จแล้ว เฮ้ยโอเคผ่านไปหนึ่งวันสักทีโอเคครับเป็นไงครับสำหรับการเอาชีวิตรอดหนึ่งวันที่โคตรสมจริงก็บอกเลยว่าเหนื่อยมากเลยเนาะซึ่งแบบเก็บของยากมากเลยอ่ะดูบ้านแล้วก็ประมาณนี้เห็นไหม ซึ่งถือว่าเอาจริงบ้านเราสวยนะเออเอาสวยมากเลยเอาจริงผมชอบมากเลยบ้านนี้มาตัวเองเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนอนเถอะมา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเช้าแล้วหกโมงห้าสิบโอเคทุกคนไปกันสำหรับการเอาชีวิตรอดหนึ่งวันของเราวันนี้ที่โคตรสมจริงนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันแล้วกันเนาะถึงมันจะสามวันก็เถอะ
สามวันแล้วเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ของชาวเรือก่อนนะใครช่องผมยูเลชั่นไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย